Maha sangob DC USA พากินพาเที่ยวพาธรรม วันนี้วันที่ 18 ตรงกับวันอาทิตย์เดือนกรกฎาคม 2564 คริสตศักราช 2021 วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ Maha sangob DC USA พากินพาเที่ยวพาธรรมได้ห่างเหินไปนานหลังจากโควิดไวรัสโควิด-19 ระบาด ได้มาเจอเถ้าแก่หนึ่งไม่มีสองผู้ใจดีวันนี้จะพาไปเที่ยวชมขณะนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำ
ข้ามแม่น้ำเจมส์
แม่น้ำเจมส์ริเวอร์นะครับซึ่งเป็นสะพาน
คิดเป็นกิโลก็ประมาณ8กิโล ความกว้างของแม่น้ำ เป็นแม่น้ำแห่งแรกที่ คนอังกฤษหรือคนยุโรปอะเดินทางเข้ามาในอเมริกา โดยแคปตันเจมส์สมิธ ก็เลยเป็นที่มาของแม่น้ำ ชื่อนี้ แล้วก็เข้าไปตั้งรกรากกันอยู่ที่เจมส์ทาวน์ เป็นที่มาของคำว่าเจมส์ทาวน์ แม่น้ำเจมส์ สวยงามฮะแม่น้ำสะอาดสะอ้าน ไม่มีขยะลอย สามารถลงไปเล่นได้ปลาตัวใหญ่ๆ ท้องฟ้าใส แม่น้ำสะอาด มันจะดีงามพระรามเก้าอะไรอย่างนี้
นี่ก็ เป็นบริเวณลานวัด ป่าสันติธรรม ซึ่งเป็น วัด แห่งหนึ่ง ของพี่น้องชาวพุทธ นี่ก็ เป็นบริเวณ สถานที่ รมณียสถานของวัดป่าสันติธรรม เมือง คาร์ลตันเวอร์จิเนีย ซึ่งเป็น สาขาหนึ่งของวัดไทยกรุงวอชิงตัน ดีซี ซึ่งมีพระอาจารย์มหาอุดม ประพังกโร เป็น เจ้าอาวาสณสถาน ที่แห่งนี้กำลัง จะก่อสร้าง อาคาร ศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาอเนกประสงค์ ชื่อว่าศาลา 93 94 ปีหลวงตาชีวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี หรือพระราช มงคลรังสี ขณะนี้กำลังดำเนินการก่อสร้าง ยังไม่แล้วเสร็จแต่ก็ ลุล่วงไปได้ 60% ดังที่ท่านเห็นอยู่ในภาพ นี้คือเป็นส่วนหนึ่งบรรยากาศของวัดป่าสันติธรรม ที่มองเห็นอยู่ ตรงโน้นก็คือเท่าแก่หนึ่งซึ่งเป็นผู้ ประสานงาน ในการ ก่อสร้างอาคาร ศาลาปฏิบัติธรรม หลวงตาชี 94 ปี พระราชมงคลรังสีวัดป่าสันติธรรม ซึ่งวันนี้เป็นโอกาสดีที่ พาท่านมาเที่ยวชมบริเวณวัด ป่าสันติธรรมแห่งนี้ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าชมรายการ Maha sangob DC USA พากินพาเที่ยวพาธรรม โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ